นะครับ ก่อนจะร้องเพลงสุดท้ายเนี่ยขอใช้โอกาสนี้ขอบคุณคุณรุ่งฤดีอีกทีนึงนะครับที่เชิญน้องมาเป็น guest ในคอนเสิร์ตนี้ขอบคุณครับ แล้วก็ขอบคุณ นักร้องระดับครูเพลงทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติมาบนเวทีนี้วันนี้นะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้ ยืนบนเวทีเดียวกันนะครับ ถึงแม้ ประสบการณ์ของนัทจะเทียบไม่ได้เลยแม้แต่ส่วนเล็กๆของทุกคนนะครับก็ วันนี้ก็ขอบคุณจริงๆนะครับแล้วก็ขอบคุณคนดูทุกคนด้วยนะครับที่ เริ่มพูดผิดพูดถูก ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ เพลงสุดท้ายเนี่ย ถ้าใครดูในสูจิบัตรก็จะเห็นว่ามันชื่อ Just the Way You Are นะครับแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เพลงนี้ <laughs> หลอกทุกคนเล่นนะครับ คือเมื่อวานนะเดินมา เคยมาที่โรงละครแห่งชาติเป็นครั้งแรก เข้ามาก็รู้สึก ตกใจในความยิ่งใหญ่อลังการของมันนะครับก็เลยอยากเปลี่ยนเพลง เอาเพลงนี้มาร้องแทนนะครับซึ่งเพลงนี้เป็น เพลงโปรดของคุณพ่อนั่นเองนะครับเพลงชื่อว่า My Way ครับ